สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กิฟและทีมงาน HOMENAYOO พามาดูโครงการที่หาชมได้ยากมากๆนะคะ กับโครงการบ้านระดับ Super Luxury หนึ่งเดียวบนทำเลพหลโยธินอารี ที่มีราคาเริ่มต้นที่ 66 ล้านบาท กับโครงการ Malton Private Residences Ari จาก Major Development เป็นโครงการบ้าน 5 ชั้น ความเป็นส่วนตัวสูง เพราะมีเพียงแค่ 8 ยูนิตเท่านั้น มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็นสระระบบน้ำเกลือและระบบจากุซซี่ พื้นที่สวนส่วนตัวภายในบ้าน ห้องโถงกลางที่โปร่งโล่งด้วยดีไซน์แบบ Double Volume ลิฟต์ส่วนตัวทุกยูนิต และ built-in ตกแต่งภายในให้ทั้งหลัง รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาให้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ โดยที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ จะอยู่ในซอยพหลโยธิน 8 หรือซอยสายลม เป็นทำเลที่เงียบสงบหายากใจกลางเมือง การเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายค่ะ จากโครงการเนี่ยใกล้ BTS อารีเพียงแค่ 850 เมตร และจากซอยพหลโยธิน 8 สามารถเชื่อมต่อกับถนนพหลโยธินได้ จากตัวโครงการเป็นระยะทาง 850 เมตร และยังสามารถเชื่อมต่อกับซอยพหลโยธิน 2 ที่สามารถใช้วิ่งไปถนนวิภาวดีรังสิตได้ ส่วนทางด่วนใกล้ๆก็มีให้เลือกใช้เป็นทางด่วนศรีรัชและดอนเมืองโทเวค่ะ รอบๆโครงการมีความอุดมสมบูรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งลาวิลล่าอารี โรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลวิชัยยุทธ สถานศึกษาใกล้ๆก็มีโรงเรียนสามเสนและโรงเรียนศรีอยุธยาเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นยังใกล้กับอาคารสำนักงานและสถานที่ราชการอีกหลายแห่ง เช่นตึกพหลโยธินเพลส ตึก IBM ตึกทิสโก้ กระทรวงการคลัง กรมสรรพากร กระทรวงศึกษาธิการ และกรมธนารักษ์เป็นต้นค่ะ โครงการนี้จะเป็นโครงการระดับ Super Luxury ที่ทำมาในรูปแบบของ Private Residences หรือว่าบ้านในทำเลของพหลโยธินอารีนะคะ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยจะมีทั้งหมดเพียงแค่ 8 ยูนิตเท่านั้น บนที่ดิน 1 ไร่ 1 งาน 97.7 ตารางวา สำหรับตัวโครงการนะคะ ด้านนอกเขาจะทำเป็นรั้วทึบสูงนะคะ กั้นแบบนี้เลย ส่วนทางเข้าโครงการเขาจะทำเว้าเข้ามาในที่ดินของโครงการเพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ พอเราเข้ามาเนี่ยนะคะ ตัวประตูทางเข้าโครงการเนี่ยจะใช้เป็นประตูรั้วอัตโนมัติ แยกทางเข้ารถแล้วก็ทางเข้าคนเดินค่ะสำหรับลูกบ้านเขาจะได้ Access Card แล้วก็ Remote Control ที่สามารถกดเพื่อเข้าไปในโครงการได้เลย ส่วน Visitor เนี่ยนะคะก็จะสามารถมากดหมายเลขบ้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นระบบ Door Phone System จะเชื่อมต่อกับ Home Automation ภายในบ้าน สามารถพูดคุยกันได้ หลังจากพูดคุยกันแล้วนะคะ ลูกบ้านก็สามารถกดเปิดประตูเพื่อให้ Visitor เนี่ยเข้าไปในโครงการได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโครงการกันต่อเลยค่ะ พาชมในวันนี้นะคะจะเป็นบ้านแบบ French Colonial ค่ะ บนที่ดิน 62 ตารางวานะคะ เริ่มจากหน้าบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม หน้าบ้านเนี่ยเขาจะได้เป็นประตูรั้วอัตโนมัตินะคะ ได้แบบ auto gate และลูกบ้านเนี่ยก็จะได้เป็นรีโมทคอนโทรลด้วย ตรงนี้เนี่ยสะดวกมาก เวลาเราขับเข้ามาก็สามารถกดรีโมทเพื่อให้ประตูเปิดและนำรถเข้าไปจอดได้เลย ส่วนข้างๆจะเป็นทางเข้าคนเดินค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คีย์การ์ดแตะเพื่อเข้าไปด้านในนะคะ นอกจากนั้นเขาก็จะมีเป็นตัว mailbox ติดตั้งมาให้ มีเลขที่บ้านติดตั้งมาให้ และที่สำคัญตัว Door Phone System ตรงนี้เนี่ยก็มีเพิ่มมาให้อีกหนึ่งจุดนะคะ เวลาที่แขกมาบ้านเราถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้นะคะ เพื่อพูดคุยกับคนในบ้านให้เขาเปิดประตูให้เราเข้าไปด้านในได้ค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ พื้นที่ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด 3 จอด ตัวพื้นเนี่ยจะลงคอนกรีตสแตมป์แบบนี้มาให้ทั้งหมดเลย ส่วนด้านบนเขาก็จะติดเป็นไฟดาวไลท์มาให้แบบเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ข้างบ้านของทุกยูนิตนะคะเขาจะมีสวนข้างบ้านไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม เป็นประตูที่เชื่อมออกไปยังสวนแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวสวนเนี่ยทางโครงการเขาจะลงต้น Silver Oak ไว้ให้ทุกยูนิตเลย พื้นที่ส่วนแรกที่เราเข้ามาเจอก็จะเป็นโซนของลานบาร์บีคิวค่ะ ซึ่งทางโครงการเขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนมาให้แบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมซิงค์ล้างจานแบบนี้ ส่วนเตาบาร์บีคิวเนี่ยเราก็สามารถหามาวางเพิ่มได้นะคะ เผื่อว่าพักผ่อนวันหยุดเนี่ยก็สามารถพาเพื่อนๆมาปาร์ตี้ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เหลือเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่ากว้างมากเลย เราสามารถที่จะวางเป็นโต๊ะทานอาหารเนี่ย 6-8 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถมานั่งพักผ่อนกันได้หลายคนเลยนะคะ ขยับออกมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวน ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาลงต้น silver oak มาให้นะคะ ตรงนี้ 1 ต้น แล้วก็ด้านหลังตรงนั้น 1 ต้น ตัวเฉลียงตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาก็ทำมาให้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม คือจะเป็น step ขึ้นไป 3 step แล้วก็เป็นเฉลียงกว้างๆ เราสามารถที่จะลงโซฟา outdoor เนี่ยไว้นั่งเล่นพักผ่อนชมสวนด้านนอกได้ค่ะ กลับออกมาที่โรงจอดรถนะคะสำหรับฟังก์ชันที่ชั้น1เนี่ยนอกจากสวนข้างบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยห้องนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องแม่บ้านนะคะ พร้อมห้องน้ำในตัว ติดกับห้องแม่บ้านก็จะเป็นส่วนของห้องครัวไทยค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาจะมี built-in มาให้แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เป็นเคาน์เตอร์ครัวครบชุดเลย ติดตั้งมาให้พร้อมเตาแก๊ส 4 หัว ซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีเครื่องดูดควันไว้ให้ใช้ของ Mex ทั้งหมด ส่วนตัว top เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะเป็นหินอ่อนสีดำได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีbacksplash ให้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนพื้นที่เก็บของเนี่ยก็ built-in มาให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ทั้งตู้เก็บของใต้ซิงค์ล้างจาน ตู้ด้านบนนะคะ แล้วก็ลิ้นชัก ส่วนพื้นที่สำหรับการยืนทำครัวเนี่ยก็ไม่ได้กว้างขวางมากมายนะคะ แต่ก็พอให้ยืนทำครัวได้สะดวกค่ะ และพื้นที่บนเคาน์เตอร์เนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับการเตรียมอาหารได้พอสมควรค่ะ ติดกับห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้อง laundry หรือว่าห้องซักรีดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเดินระบบสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้ามาให้ ตัวเคาน์เตอร์เขาก็built-in มาให้ตามแบบนี้เลยนะคะ top ยังใช้เป็นหินอ่อนเหมือนกัน แล้วก็มีซิงค์ล้างจานติดตั้งมาให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ล้างจานนะคะคุณผู้ชมอาจไว้แบบใช้ล้างมือเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ ส่วนด้านข้างตรงฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะเขาทำมาให้เป็นประตูบานน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้เป็นบานทึบบานใหญ่สีขาวแบบนี้เลย และประตูเล็กที่เราเห็นข้างๆเนี่ยก็สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ประตูตกแต่ง ก็จะทำให้ทางเข้าบ้านเนี่ยกว้างขึ้น เวลาเราขนของเข้าบ้านก็จะทำได้สะดวกขึ้นค่ะ พอเราเข้ามาในบ้านเนี่ยส่วนแรกที่กิ๊บยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นส่วน foyer ซึ่งจะเป็นทั้งส่วนของโถงลิฟต์แล้วก็โถงบันได ตัวลิฟต์ที่เขาใช้เนี่ยโครงการนี้เขาจะใช้ลิฟต์ของ Fujitec นะคะ รองรับได้ 450 กิโลกรัมหรือว่าประมาณ 6 คนค่ะ ด้านหน้าลิฟต์นะคะก็จะมีหน้าจอของ Home Automation เป็นจุดควบคุมหลักค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นโครงตู้ไว้ให้ เราสามารถที่จะทำเป็นชั้นวางของ หรือว่าชั้นวางรองเท้าเพิ่มได้ตรงนี้ค่ะ ติดกันทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโถงบันได ซึ่งตัวชั้นพักบันไดของทุกชั้นเนี่ยจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเต็มขั้นนะคะ สามารถเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย และทุกชั้นเนี่ยก็จะมีช่องแสงบานใหญ่มาให้ อย่างที่ชั้นนี้เนี่ยชั้น 1 ขึ้นชั้น 2 จะเป็นตัวหน้าต่างบานคู่ค่ะ สามารถเปิดบานกระทุ้งออกไปเพื่อให้ตัวโถงบันไดเนี่ยระบายอากาศได้ดี แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะ ส่วนที่ชั้นอื่นๆเนี่ยก็มีช่องแสงเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นลักษณะของบานกระทุ้งและบาน fix ที่เป็นบานเดี่ยว 2 บานค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ พอเราขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะคุณผู้ชมพื้นที่ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่โถงบันไดแล้วก็โถงลิฟต์ค่ะ ฟังก์ชันที่ชั้นนี้นะคะ จะมีโถงรับแขก ห้องทานอาหาร แพนทรีครัว แล้วก็ powder room ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชั้นนี้เนี่ยถือเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะเวลาที่แขกไปใครมา เราก็จะพาขึ้นมานั่งรับรองที่ชั้นนี้เป็นจุดแรก ซึ่งทางโครงการเขาก็ดีไซน์ออกมาสวยเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างโถงรับแขกเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็น Double Volume นะคะ ความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ 6.45 เมตร ส่วนตัวพื้นเนี่ยเขาปูด้วย Engineering Wood ทำเป็นลาย Mansion Weave ค่ะ พื้นที่การใช้สอยภายในห้องนี้นะคะ ก็กว้างขวางเลย สามารถที่จะวางชุดโซฟารับแขกขนาด 5-6 ที่นั่งได้สบายๆเลย พร้อมโต๊ะกลางตัวใหญ่ๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็สามารถทำเป็นชั้นวางทีวีแบบ built-in ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นตู้เก็บของใหญ่ๆ ไว้โชว์ของสะสมก็ได้ค่ะ และถ้าสังเกตนะคะจะเห็นว่าช่องแสงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นบานใหญ่มาก ความสูงตั้งแต่พื้นเกือบจะรดฝ้าเลยนะคะคุณผู้ชมทำให้ห้องนี้เนี่ยได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมาก ให้บรรยากาศในห้องเนี่ยดูอบอุ่นแล้วก็ดูอยู่สบายค่ะ จากห้องรับแขกเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อออกไปยังระเบียงภายนอกได้ ซึ่งประตูที่เขาให้มาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นบานใหญ่มากนะคะ ได้มา 2 บาน แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดทั้ง 2 บานพร้อมๆกันเพื่อช่วยให้ตัวบ้านเนี่ยระบายอากาศได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วตัวระเบียงที่เขาทำมาให้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นระเบียงที่ถือว่ากว้างเลยนะคะ เราสามารถที่จะวางโต๊ะกาแฟได้ไว้จิบกาแฟตอนเช้าๆ หรือว่าใครที่ชอบต้นไม้เยอะๆเนี่ยพื้นที่ระเบียงตรงนี้ก็สามารถที่จะปลูกไม้กระถางได้เช่นกันค่ะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นว่าเป็นประตูเปิดได้ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นส่วนของบันไดหนีไฟค่ะคุณผู้ชม เชื่อมขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดที่เป็นชั้นสระว่ายน้ำเลยค่ะ ถ้าจะส่วนโถงรับแขกเข้ามานะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของห้องทานอาหาร อย่างที่เราเห็นนะคะว่าพื้นที่ห้องทานอาหารของเขาเนี่ยกว้างมากๆ สามารถที่จะวางโต๊ะทานอาหารตัวใหญ่ๆ ขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะคุณผู้ชม มีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยให้สามารถเลื่อนเก้าอี้เข้าออกแล้วก็เสิร์ฟอาหารได้สบายๆ ส่วนความสูงฝ้าเพดานตรงส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.75 เมตรค่ะ และจากห้องทานอาหารเนี่ยนะคะเขาก็จะมีช่องแสงเป็นประตูที่เชื่อมออกไปยังระเบียงฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งช่องแสงตรงนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้แสงธรรมชาติผ่านเข้ามาด้านในตัวบ้านได้เยอะแล้วเนี่ยทำให้เวลาที่เราทานอาหารเนี่ยก็จะได้บรรยากาศที่ดีในการทานอาหารไปด้วยค่ะ และในส่วนของตัวระเบียงเนี่ยนะคะก็ได้เป็นพื้นที่ที่กว้างอีกเช่นกันค่ะ และต้นไม้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยทางโครงการเขาจะลงมาให้ตามนี้เลยนะคะ ทั้งไม้พุ่มแล้วก็ต้นไม้ที่ให้กิ่งก้านที่ให้ร่มเงาได้อย่างกำลังดี ส่วนม้านั่งที่เราเห็นเป็นม้านั่งหินอ่อนตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็มีมาให้ทุกยูนิตแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจบริเวณหน้าบ้านได้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อค่ะ ติดกับส่วนห้องทานอาหารนะคะ ก็จะเป็น pantry ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาจะมีมาให้เป็นมาตรฐานในบ้านทุกหลังเลยนะคะ และสำหรับบ้านสไตล์ French Colonial เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นโทนสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ดูสะอาดตาเข้ากับสไตล์ของบ้านสำหรับ top เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะเป็นหินอ่อน White Venus ค่ะคุณผู้ชม ส่วนหน้าบานตู้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะใช้พ่นเป็นสีขาว blossom แบบ high gloss แวววาวแบบนี้เลย ส่วนตัวพื้นนะคะเขาจะปูเป็นกระเบื้องเซรามิกนำเข้าลายหินอ่อนค่ะ อุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาให้นะคะ ก็จะมีเตาไฟฟ้าแบบ4หัวของซีเมนต์ค่ะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเครื่องดูดควันของซีเมนต์เช่นกัน ด้านล่างจะมีเตาอบติดตั้งมาให้นะคะ แล้วก็ ใต้ซิงค์ล้างจานที่เขาติดตั้งมาให้ ก็จะมีเป็นถังขยะ มาไว้ให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ ส่วนพื้นที่การใช้งานเนี่ยนะคะ สามารถยืนเตรียมอาหารได้แบบสบายๆเลย บนเคาน์เตอร์ก็มีพื้นที่เหลือให้เราวางช้อน วางจานนะคะ พักจานหลังจากล้างเรียบร้อยแล้วก็ได้ ส่วนทางฝั่งนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นเคาน์เตอร์ตัวยาวแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันให้กลายเป็นโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารแบบรีบๆตอนเช้าๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาหาเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นบาร์เครื่องดื่มแบบเล็กๆได้เลยค่ะ ติดกับส่วน pantry นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ powder room powder room ก็คือห้องน้ำรับแขกนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีเฉพาะส่วนแห้งนะคะ อุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ยสุขภัณฑ์จะใช้ของ Kohler แล้วก็ Hansgrohe ค่ะ ตัวอ่างล้างมือนะคะ จะได้เป็นอ่างแบบฝังติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น ซึ่งทางโครงการจะติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนมาให้ด้วยค่ะ ตัว top เคาน์เตอร์เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นหินอ่อนค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นตู้เก็บของนะคะ สามารถใช้เก็บกระดาษชำระสำรอง หรือว่าจะใช้เก็บเป็นผ้าขนหนูสำหรับเช็ดมือสำหรับให้แขกมาใช้งานก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในค่ะ ส่วนของห้องสุขานะคะ เขาจะกั้นไว้ด้วยฉากกั้นแบบนี้แยกเป็นสัดส่วน สุขภัณฑ์ที่เขาติดตั้งมาให้จะได้เป็นแบบ wall hung นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถทำความสะอาดด้านล่างตรงพื้นใต้โถสุขภัณฑ์ได้สะดวก ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระเรียบร้อยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนชั้น 3 กันต่อค่ะ ฟังก์ชันบนชั้น 3 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom อย่างเดียวเลยค่ะ พอเราออกมาจากลิฟต์นะคะคุณผู้ชม ก็จะเจอกับพื้นที่โถงทางเดินเล็กๆเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะมองลงไปเห็นพื้นที่โถงรับแขกด้านล่างได้ ส่วนทางขวามือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประตูที่เชื่อมออกไปยังบันไดหนีไฟด้านนอกค่ะ ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom แล้วค่ะ พอเราเข้ามาในห้องนะคะ จุดแรกก็จะเป็นโถงทางเข้าเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ไว้ให้ทำตู้เก็บของตู้โชว์ของเพิ่มได้ค่ะ ถัดเข้ามาในห้องนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนแรกก็จะเป็นมุมสำหรับวางโต๊ะทำงานได้ค่ะ ความสูงฝ้าเพดานตรงนี้จะอยู่ที่ 2.65 เมตร เราสามารถที่จะวางโต๊ะทำงานตัวใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องแสงบานใหญ่มากด้วยนะคะ สามารถรับแสงธรรมชาติจากบริเวณโถงรับแขกด้านล่างเข้ามาได้ทำให้เวลาเราทำงานเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกอุดอู้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชันห้องนอนแล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยจะมีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ 3 เมตร แล้วก็พื้นห้องนอนทั้งหมดเนี่ยจะปูด้วย Engineering Wood ค่ะ พื้นที่ในส่วนของห้องนอนเนี่ยสามารถวางเตียงขนาด King Size ได้สบายๆเลยค่ะ และพื้นที่ข้างเตียงเนี่ยนะคะ ก็สามารถวางโต๊ะหัวเตียงได้ ส่วนฝั่งปลายเตียงจะเห็นว่ามีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงปลายเตียงเราก็สามารถที่จะวาง bench bed ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตรงฝั่งพื้นที่วางทีวีเนี่ยทางโครงการเขาก็จะเดินช่องสัญญาณแล้วก็ปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดเข้ามาด้านหลังค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งตัว walk-in closet ที่เราเห็นเนี่ยชุดตู้ทั้งหมดตรงนี้นะคะ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งทางโครงการเขาก็จะทำมาให้แบบนี้เลย เรียกได้ว่าสามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม คนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าตู้ที่เขาบิวมาให้เนี่ยใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราสามารถยืนแต่งตัวได้สบายๆค่ะ ติดกับส่วน walk-in closet นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำของห้อง master bedroom ซึ่งห้องน้ำของห้อง master bedroom เนี่ยจะมีขนาดที่กว้างมากนะคะ แล้วก็แยกส่วนแห้งส่วนเปียกอย่างชัดเจน วัสดุที่เขาใช้นะคะ ตัวพื้นเนี่ยจะปูด้วยหินอ่อน Atlantic Grey ส่วนผนังจะใช้เป็นหินอ่อน White Venus ค่ะ การวางของหินอ่อนทั้งหมดของเขาเนี่ยจะใช้แบบลายต่อลายนะคะทำให้ทั้งห้องเนี่ยดูsmooth สวยเหมือนกันไปหมดทั้งห้องเลยค่ะ สุขภัณฑ์ที่เขาติดตั้งมาให้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นอ่างล้างมือสั่งทำพิเศษของ Lavens แบบ His and Her นะคะ ก็คือมี 2 ก๊อกแบบนี้ พร้อมเครื่องทำน้ำร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องวางของนะคะ แล้วก็จะมีตู้ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์อาบน้ำเพิ่มเติม ส่วนด้านบนนะคะก็จะมีติดเป็นกระจกเงาไว้ให้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเต้าเสียบปลั๊กไฟพร้อมฝาครอบกันน้ำไว้ให้ด้วย ส่วนห้องสุขาและห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะแยกออกเป็น2ฝั่งเลยนะคะ มาดูในห้องอาบน้ำกันก่อนค่ะสำหรับในห้องอาบน้ำเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเป็นฝักบัวติดตั้งมาให้นะคะ แบบ rain shower แล้วก็ hand shower เลยของ Hansgrohe ค่ะ อ่างอาบน้ำที่เราเห็นตรงนี้นะคะเขาก็มีมาให้ด้วยค่ะ เป็นของ Kohler นะคะ แล้วก็ผนังด้านหลังเนี่ยนะคะเขาจะมีเจาะช่องไว้ให้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ไว้สำหรับวางอุปกรณ์อาบน้ำได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเขามีช่องแสงบานใหญ่ฝั่งนี้ค่ะ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ บานคู่ที่สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ แต่ว่าด้วยความที่ตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจกใสนะคะ ก็แนะนำให้ติดเป็นมูลี่หรือว่าเป็นสติกเกอร์แบบฝ้าก็ได้ค่ะ ส่วนห้องสุขานะคะ อย่างที่บอกว่าเขาก็จะแยกไว้ชัดเจนอีกเช่นกัน ห้องสุขาของ Master Bedroom เนี่ยเขาจะให้เป็นโถสุขภัณฑ์แบบ washlet ก็คือแบบออโต้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมที่วางกระดาษชำระ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเต้าเสียบปลั๊กไฟไว้ให้ เผื่อเวลาเราทำธุระเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยได้ค่ะ มาที่ชั้น 4 นะคะคุณผู้ชม ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นของห้องนอนรองอีก 2 ห้องค่ะสำหรับส่วนแรกนี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่โถงลิฟต์แล้วก็โถงทางเดินหน้าห้อง ซึ่งเขาจะปูเป็นกระเบื้องเซรามิกลายหินอ่อนเนี่ยต่อเนื่องยาวกันไปเลย วางแบบลายต่อลายนะคะทำให้พื้นห้องเนี่ยดู smooth เชื่อมถึงกันหมด ทางขวามือก็จะเป็นประตูที่เชื่อมออกไปยังบันไดหนีไฟด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในห้องนอนรองห้องแรกกันก่อนค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านในห้องนี้นะคะเขามีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม ความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ 2.75 เมตรนะคะ ส่วนพื้นจะปูด้วย Engineering Wood สีอ่อนกว่าห้อง Master Bedroom หน่อยนึงค่ะ พื้นที่การใช้งานที่กว้างขนาดนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าจะใช้งานแล้วอึดอัดนะคะ เพราะทางโครงการเนี่ยเขาลองวางเตียงขนาด King Size มาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่เหลือข้างเตียงให้วางโต๊ะหัวเตียงได้นะคะ ส่วนปลายเตียงก็มีระยะที่เหลือกว้างเลย สามารถที่จะวางตู้เก็บของชั้นวางทีวี หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะทำงานตัวเล็กๆก็ได้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้นะคะ ก็จะได้เป็นช่องแสงบานใหญ่ ซึ่งก็จะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้เป็นบานใหญ่แบบนี้เลย รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดเพื่อระบายอากาศได้แล้ววิวเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างโล่งเลยค่ะ เพราะแถวนี้เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวซะส่วนใหญ่ แล้วก็ยังมีต้นไม้อยู่เยอะเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะของห้องเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า ซึ่งทางโครงการเขา built-in มาให้แบบนี้เลย จะเห็นว่าเป็นตู้บานใหญ่มากเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะ มีพื้นที่ที่สามารถให้เรายืนแต่งตัวได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำในตัวของห้องนอนรองห้องแรกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ทางโครงการเขาจะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกมาให้เรียบร้อยเลย งานตกแต่งในห้องทั้งพื้นและผนังเขาจะใช้เป็นกระเบื้องเซรามิกนำเข้าลายหินอ่อนสีขาวดูสะอาดตาแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันทั้งห้อง สุขภัณฑ์ที่ได้นะคะ ก็จะใช้ของ Kohler และ Hansgrohe โดยอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างแบบฝังเคาน์เตอร์ ติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น top เป็นหินอ่อนค่ะ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นตู้ไว้สำหรับเก็บของนะคะ ด้านข้างกันก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของ Kohler ค่ะ ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระค่ะ ในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะเขาก็จะมีฉากกั้นนิรภัยมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ด้านในติดตั้ง hand shower แล้วก็ rain shower ไว้ให้นะคะ พื้นที่สำหรับการยืนอาบน้ำเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เราสามารถยืนอาบกันได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีเจาะช่องไว้สำหรับวางอุปกรณ์อาบน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนรองห้องที่ 2 กันต่อเลยค่ะ ห้องนอนรองห้องถัดมานะคะคุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดที่กว้างกว่าห้องที่แล้วพอสมควรเลย การจัดฟังก์ชันในห้องนี้นะคะ สามารถวางเตียงขนาด king size ได้ แล้วก็มีพื้นที่เหลือข้างเตียงเนี่ยให้วางโต๊ะหัวเตียงได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนฝั่งปลายเตียงนี่นะคะ จะเห็นว่ามีระยะที่เหลืออีกกว้างมากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะวางโต๊ะทำงาน หรือว่าจะวางเป็นโซฟาไว้เอนหลังอ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้ค่ะ ส่วนช่องแสงในห้องนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งและบาน fix ตัวบานยาวแบบนี้เลยนะคะ ให้มาเยอะมากนะคะ ตรงที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งหมด 3 บานนะคะ แต่ว่าตรงหัวเตียงเนี่ยจริงๆที่เขา built-in บังไว้เนี่ยก็จะมีหน้าต่างเพิ่มด้วยนะคะทำให้ห้องเนี่ยสามารถดูสว่างขึ้นได้ด้วยแสงธรรมชาติค่ะ ส่วนพื้นที่ข้างเตียงอีกฝั่งนะคะ ที่เราเห็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็ built-in มาให้นะคะ ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมสามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะ สำหรับห้องน้ำในตัวนี่นะคะ ฟังก์ชันโดยรวมก็จะเหมือนห้องน้ำของห้องนอนรองห้องที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าการตกแต่งโดยลายกระเบื้องแล้วก็สีกระเบื้องนี่จะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าสเปคโดยรวมจะเหมือนกัน ก็คือใช้สุขภัณฑ์ของ Kohler แล้วก็ Hansgrohe ค่ะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องแสงเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นบาน fix สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถที่จะเปิดเพื่อระบายอากาศได้แต่เหมือนกันค่ะ ตัวกระจกเนี่ยเป็นบานใสนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำให้ติดมูลี่หรือว่าสติกเกอร์แบบฝ้าเพิ่มค่ะ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมฟังก์ชันบนชั้น 5 หรือว่าชั้น rooftop กันต่อค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 5 นะคะ ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านทุกหลังเลยนะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำที่เขาจัดมาให้เนี่ยนะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ แล้วก็มีระบบจากุซี่ภายในสระด้วย ตัวสระมีขนาดอยู่ที่ 6.75 คูณ 3 เมตร ความลึก 1.2 เมตร พื้นในสระเนี่ยเขาจะใช้เป็นกระเบื้องแบบ matte นะคะ ลายหินอ่อนสีขาวปูให้แบบนี้เลย ดูหรูแล้วก็ดูสะอาดตาค่ะ ส่วนพื้นที่ข้างสระที่เหลือนี่นะคะเขาก็ทำให้เป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนในร่มค่ะ โดยเขาจะทำเป็นม้านั่งหินอ่อนเนี่ยมาให้ยาวเลยนะคะ ตรงนี้เขามีมาให้ด้วย ยาวไปจนถึงอีกฝั่งเลย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกว้างมาก เราสามารถที่จะวาง sunbed 1-2 ตัวได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะวางเป็นเบาะนั่งพักใหญ่ๆ แบบในบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะ ว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับตัวโครงการ Malton Private Residences Ari เนี่ยนะคะคุณผู้ชม เป็นบ้านระดับ Super Luxury ที่ตั้งอยู่บนทำเลพหลโยธินอารี ซึ่งแถวนี้เนี่ยเป็นย่านของคนมีเงินหรือว่าผู้ดีเก่านะคะ การจะหาที่ดินมาพัฒนาเป็นโครงการบ้านจึงทำได้ยาก และตัวที่ดินเนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่เขาจึงนิยมนำมาพัฒนาเป็นโครงการคอนโดมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงเหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้าน บนทำเลพหลโยธินอารี ชื่นชอบไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเป็นทำเลของย่านนี้ มีงบประมาณที่สูง แล้วก็การเดินทางหลักๆเนี่ยใช้ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็ถนนพหลโยธินค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนะคะ ก็มีความ Exclusive มากๆ เพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยมีเพียงแค่ 8 ยูนิตเท่านั้น เท่ากับว่าเราจะมีเพื่อนบ้านแค่ 7 หลังค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะมีมาให้เป็นส่วนตัวในทุกยูนิตเลย ทั้งสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือและระบบจากุซี่ภายในสระ สวนหย่อม ลิฟต์โดยสารส่วนตัว ส่วนตัวบ้านที่นี่นะคะ เขาจะใช้วัสดุอย่างดีตามแบบบ้าน super luxury เลยนำเข้าจากแบรนด์ top 5 ระดับโลก ส่วนตัวบ้านเนี่ยนะคะ การดีไซน์ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเขาจะให้ช่องแสงมาเยอะแล้วก็มีขนาดใหญ่มากทำให้บ้านได้รับแสงธรรมชาติ ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีความดูอบอุ่นโปร่งโล่งน่าอยู่ค่ะ ส่วนฟังก์ชันภายในบ้านเขาก็จัดมาให้ครบครันนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างชัดเจน รวมไปถึงการตกแต่งในตัวบ้านที่เขาให้มาเป็นแบบ fully equipped custom built-in เราเลยไม่ต้องตกแต่งภายในบ้านเพิ่มเติมเองเยอะ แต่สไตล์เนี่ยก็จะถูก fix ไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความชอบเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเลือกตัดสินใจค่ะ สำหรับราคานะคะจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 66-91 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 450 บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถโทรมาเพื่อนัดเข้าชมโครงการได้ที่เบอร์ 061-419-6222 และนั่นคือโครงการ Malton Private Residences Ari ค่ะ โครงการต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหนต่อสามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ HOMENAYOO.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ